สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาหาหน่อไม้ค่ะ จักสิหมานบ่หมานเนาะค่ะเนาะ ไปลุ้นกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสวรรค์บ้านนาหนองบัวของเฮานำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ เอาค่ะบัดนี้ เห็นบ่จ้าพี่น้อง หมานๆแล้ว หมานแล้ว นี่ค่ะ งามๆเลยค่ะ โอ้ย ออกมาสองหน่อได้นี่เนาะ สองหน่อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเคลียร์ให้เบิ่งเลยค่ะเด้อ สับกันเลยค่ะพี่น้อง สองหน่อแรก สองหน่อแรกค่ะ สองหน่อแหกหมาน สองหน่อแรกแหกหมานจ้ะ โอ้ย พี่น้อง นี่หน่อที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง บ่ได้มาหาโดน เว้าหลายจังหน่อย หน่อที่สองจ้ะ พี่น้องเห็นชัดบ่ สับผิดจุดด้วยพี่น้อง เล็งบ่ถืก นี่ค่ะ สองหน่อเลยค่ะ รุ่นต่อไปค่ะ น้อง นั่นน่ะ เห็นบ่ค่ะ แป๊บนึงนะคะเด้อ สับก่อนนะคะพี่น้องเอ้ย อ่อนเดี๋ยวแค่นี้ละเนาะ จ้า อ่อนๆ งามๆเลยจ้ะพี่น้อง ถมๆค่ะ รุ่นต่อไปจ้า เห็นบ่ค่ะพี่น้อง หน่อนี่ อยู่เลิกๆเด้อค่ะ ที่สิได้บ่ได้ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะ อุ๊ย เขาไปลึกแต่ปะเนี่ย นี่จ้ะพี่น้อง หน่องามอยู่ค่ะ เดี๋ยว นี่จ้ะ เอารุ่นกอต่อไปจ้ะพี่น้อง อ้อมกอนี่แหละค่ะเนาะ พ้อหน่อนางดินค่ะ กำลังขึ้นพี่น้อง เอาไว้มีหน่อเดียวละ อ้อมเบิดแล้ว ค่ะ เก็บกันเลยค่ะบัดนี้ หน่อนางดินค่ะ เอาแก่จักหน่อยขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อ ค่ะ รุ่นต่อไปค่ะ ไผ่เสียงไผ่เด้อค่ะพี่น้อง มันจะเป็นต้นเหรอคะ มันแก่ เอาได้เบิดเนาะพี่น้อง ไปท่อนเอาหม่องอ่อนๆเอา นี่ค่ะพี่น้อง หน่อหนึ่ง พอแล้ว พอแล้ว ใส่มีดด้วยค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว ตัดก่อนค่ะ ใกล้จักหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ หน่อมันพี่น้อง ปาดเป็นสองท่อนก่อน จั่งไปท่อนเอาเนาะค่ะเนาะ นี่หน่อน้อยค่ะพี่น้อง บ่เอามันดอก หน่อน้อยมันค่ะ บ่เอาดอก ให้มันใหญ่ซะเนาะค่ะเนาะ จ้า แหนงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง แหนงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ครับ เดี๋ยวเด้อค่ะ แหนงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เอาไปต้มค่ะ ยาวแล้ว อันนี้บ่ โอ้ย อันนี้ก็เป็นจั่งซี้ ค่ะ รุ่นต่อไปค่ะ พี่น้อง หน่อหรือแหนงอีกเนาะค่ะ หน่อได้นี่พี่น้อง หน่อไม้เด้อค่ะนี่ อันนี้เอาไม้ไผ่ เสียงไผ่ค่ะ คือมันต้องก้นเอาเด้อพี่น้องรุ่นนี้ ก้นเอาค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ ร่วมจะหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก้นเอาค่ะ พี่น้องเดียวกันกับหมู่นางดินค่ะ รุ่นต่อไปค่ะ พ้อแหนงหนึ่งค่ะพี่น้อง แหนงเดียวเด้อค่ะนี่ แหนงนี่มันใหญ่แล้วค่ะ แหนงนี่ใหญ่แล้ว เอาบ่ได้ดอกค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะ <coughs> เล็กหน่อยๆ พี่น้อง โอ้ เอาบ่ได้ อันนี้ก็เอาบ่ได้ พี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย ยาวเบิดละพี่น้อง มาเอาบ่ทัน ทำไมยาวเบิดละค่ะ อันนี้เอาได้เด้อ ก็เอาแต่ปลาย เหี่ยวล่ะ พี่น้องจ๋า อยู่เป็นแปลนเลยค่ะ งามๆ เลยค่ะพี่น้อง จ้า เก็บกันเลยค่ะบัดนี้ มาเด้อจ้าพี่น้อง ไม้ไผ่รุ่นนี้ว่ามันสิบ่ออกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันออกเรื่อยๆ ค่ะ เนาะ เพิ่นออกเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ไม้ไผ่รุ่นนี้เนาะ ไม้ไผ่บงกอนี่เนาะ ไปตามเส้นตามสาย ตามคูตามฮ่องพี่น้อง ปุ้ย ปานส่ำฝ่ามือข่อยโลด ใหญ่หลาย อันนี้เอาบ่ได้ดอก แข็ง นี่ค่ะ หน่อข้างๆ กัน ถมก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสิบ่เกิดอีก จ้ะ รุ่นต่อไปจ้ะพี่น้อง มึงที่ละค่ะ เป็นหน่อนางดินอยู่ค่ะ โอ้ สิหน่ออ่อนอยู่นี่ ขออนุญาตใช้เวลากลนหน่อยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สับกันเลยค่ะ อ่อนๆจ้ะพี่น้อง ว่ามันสิบ่ออกเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ อยู่ไหนๆค่ะ นี่จ้ะ หน่ออวบๆค่ะ รุ่นต่อไปค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ นี่ๆ เห็นบ่คะนี่ มันอยู่เลิกด้วยค่ะ ให้ใกล้ๆบ่ได้ แต่ว่าหน่อใหญ่อีหลีค่ะพี่น้อง ซูมด้วยค่ะ นั่นแหละค่ะ พี่เห็นบ่คะ สับเลยค่ะ พี่น้อง เบิ่งติล่ะค่ะ ส่ำฝ่ามือเอาโลดค่ะ รุ่นต่อไปค่ะ หลายหน่อพี่น้อง สามหน่อ มีสามหน่อด้วยจ้า เห็นบ่ เดี๋ยวซูมเนอะ นี่หนึ่ง สอง หันสาม เห็นติ๊ปิบ่คะนั่น มองหันละค่ะ เดี๋ยวเนาะค่ะเนาะ เก็บกันเลยค่ะ สับกันเลยเนาะค่ะเนาะ เอาเราอยู่มัวๆก่อนค่ะ หน่อน้อยก็อยู่ตามน้อยละค่ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ หน่อหนึ่ง โอ้ย จ๋อล่ะ ค่ะพี่น้องมาลุ้นผลงานกันค่ะ เบิ่งทีละผลงานเฮา พี่น้องเห็นบ่คะ น้อง ผลงานเฮา เกือบเต็มกะต่าเด้ค่ะ มีอีกสองหน่อสามหน่อมาหนุนนี่ เต็มเลยค่ะ พุ้นค่ะ พุ้นค่ะ ใต้ๆ กะแม่น ค่ะ สำหรับคลิปนี้กะจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ หมานๆ ค่ะพี่น้อง มาเอาไปแกงนำกันเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ นี่เลยค่ะนะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสวรรค์บ้านนาของเฮานำแน่เด้อ ช่องสวรรค์บ้านนาหนองบัวของเฮานำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ